ครับก็มาพบกับอู่ช่างชุนโมดิฟายนะครับ วันนี้ก็ จะมาดูความเรียบร้อยนะครับตรวจดูการทำงานนะหลังจากที่เราเปลี่ยน ผ้าคลัตช์ ของเพลา PTO ไปแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็ติดเครื่องวอร์มเดินเบานะฮะ เพื่อจะดูว่าน้ำมันขึ้นมา บริเวณ ชุด คลัตช์หรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูการรั่วซึมของตัว ท่อแป๊บแล้วก็ชุดจุดต่อต่างๆนะครับ ว่ามีการรั่วซึมมากน้อยขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาโยกคันโยก PTO ดูว่าการทำงาน ไหมครับ โอเค ครับก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ ครับก็ เรียบร้อยนะครับ น้ำมันขึ้นปกตินะฮะส่วนการรั่วซึมตามจุด ตรงนี้กับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้า จะไม่ให้มีการรั่วซึมเลยจะต้องเปลี่ยนทั้งสองตัวนี้ใหม่ฮะ ครับ และอีกตัวหนึ่งที่เราต้องดูการทำงานของมันก็คือตัวนี้ครับตัวเบรกฮะ ตัวเบรก หม้อคลัตช์ตัวนี้นะครับ ครับก็หลังจากที่เราดูการทำงานของทุกๆอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราถึงจะ ถอด ชุด บายพาสน้ำมันออกนะฮะถึงจะยกฝา แดง ใส่นะครับตัวนี้ ครับก็หลักๆก็จะมีแค่ดูการทำงานการรั่วซึมนะฮะการจับจากของชุดคลัตช์ครับตอนที่เราโยก คันโยกนะฮะ แล้วก็การรั่วซึมของตัว ท่อส่งแรงดันน้ำมันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จงานครับเดี๋ยวเราจะถอดตัวบายพาสน้ำมันแล้วจะปิดฝาเคาะฝาแดงครับ